สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ไปเอาที่ไหนมาพูด ท่านผู้ชมครับ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่เสนอตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งนั้น เมื่อพิจารณาประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกวงเล็บสิบหก มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ และมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว ถ้าหากได้ผ่านการลงมติให้ความเห็นชอบในวาระที่สามของรัฐสภา ด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาแล้ว ต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ที่จะนำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้น ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย และต่อจากนั้นอีก ก็เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ที่จะทรงเห็นชอบด้วย หรือไม่ทรงเห็นชอบด้วย ไม่มีช่องทางไหนเลยที่บุคคลหรือองค์กรอื่นใด จะเข้าสามารถเข้ามาขัดจังหวะหรือแทรกแซงขั้นตอนดังกล่าวได้ ไม่ว่าจะเป็นสส สวหรือแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่เหมือนกับร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่ง รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง บัญญัติให้มีการเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยได้ เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะ รัฐธรรมนูญทุกฉบับ และมาตรฐานการปฏิบัติ ของระบบรัฐสภาทั่วโลก ถือว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ ดังนั้นการที่นางสาวรสนาโตสิตระกูล สมาชิกวุฒิสภาและกลุ่ม สี่สิบ สว ได้ออกปากขู่ผ่านสื่อมวลชนว่า ถ้าหากร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาที่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของรัฐสภาในวาระที่สองอยู่ในขณะนี้ ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ตนจะเป็นผู้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา จึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ เพราะไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรองรับ ถ้าทำไปก็อาจเข้าข่ายกระทำความผิดฐานจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อย เจ็ดสิบ และความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยกรณีดังกล่าว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ลงมติรับวินิจฉัยคำร้องดังกล่าวก็จะมีความผิดฐานจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมจะหยิบยกขึ้นมากล่าวโดยสรุปเป็นข้อข้อเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก วงเล็บ สิบหก บัญญัติว่า ให้รัฐสภาประชุมร่วมกัน ในกรณีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วงเล็บ หก บัญญัติว่าการออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สามขั้นสุดท้าย ให้ใช้วิธีเรียกชื่อ และการลงคะแนนโดยเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยในการที่จะให้ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา สาม มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วงเล็บ เจ็ด บัญญัติว่า เมื่อการลงมติได้เป็นไปตามที่กล่าวแล้ว ให้นำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และให้นำบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มาใช้บังคับโดยอนุโลม สี่ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บัญญัติว่าร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน ยี่สิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างพระราชบัญญัตินั้นจากรัฐสภา เพื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย และเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับเป็นกฎหมายได้ ห้า มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บัญญัติว่า ร่างพระราชบัญญัติใด พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบด้วยและพระราชทานคืนมายังรัฐสภา หรือเมื่อพ้น เก้าสิบ วันแล้วมิได้พระราชทานคืนมา รัฐสภาจะต้องปรึกษาร่างพระราชบัญญัตินั้นใหม่ ถ้ารัฐสภามีมติยืนยันตามเดิม ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาแล้ว ให้นายกรัฐมนตรีนำร่างพระราชบัญญัตินั้นขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระมหากษัตริย์มิได้ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชทานคืนมาภายใน สามสิบ วัน ให้นายกรัฐมนตรีนำพระราชบัญญัตินั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับเป็นกฎหมายได้ เสมือนหนึ่งว่าพระมหากษัตริย์ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้ว ท่านผู้ชมครับ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทั้งห้าข้อ ที่ผมหยิบยกขึ้นมากล่าวข้างต้นนั้น ต่อให้คนที่ไม่ใช่นักกฎหมายหรือนักรัฐศาสตร์ เพียงแต่เป็นวิญญูชนทั่วไปมาอ่าน ก็จะเข้าใจตรงกันว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้น ถ้าผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาในวาระที่สามแล้ว นายกรัฐมนตรีต้องนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน ยี่สิบ วัน ไม่มีทางที่จะแปลเป็นอย่างอื่นไปได้ หมายความว่า นายกรัฐมนตรีจะไม่นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายก็ไม่ได้ หรือจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหลังจากครบ ยี่สิบ วันแล้ว ก็ไม่ได้ สส สว หรือใครก็ตามจะไปยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็ไม่ได้ ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องขอให้วินิจฉัยก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ แล้วคุณรสนาโตสิตระกูลไปเอาที่ไหนมาพูดล่ะครับว่า ถ้าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภานี้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ตนจะเป็นผู้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา เพ้อไปหรือเปล่าครับท่านสว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าไปเอาที่ไหนมาพูดก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ